สวัสดีนะครับ ส่วนที่ผมอยู่นี่ก็คือ สวนรุกขชาติของโครงการเกษตรหลวงดอยอินทนนท์ อันนี้เป็นโครงการหลวง โครงการเกษตรหลวงดอยอินทนนท์นะครับ ข้างล่าง เพาะชำไม้ดอกไว้ทั้งนั้นเลย ก็ไฮไลท์ของเขาก็เตรียม ไว้คือหน้าหนาวดูครับ ที่เขาทำการน่าจะเป็นเอกชนก็มี อะไรก็มี จุดต่อไปที่ ผมจะไป คือน้ำตกสิริภูมิก็เป็นหนึ่งของ ต้นน้ำเจ้าพระยาด้วย น้ำตกสิริภูมิ ก็เป็นทางออก ไปทางน้ำตกสิริภูมิครับด้านนี้ ทางโน้นเป็นสวนกุหลาบพันปี เขาก็ห้ามรถเข้า กล้วยด่าง <laughs>